เกมเรียบร้อยแล้วครับ ท่านเปา ท่านเปาลงมาจากเจ้าฟ้าใส ได้แค่สองเที่ยวเอง เกมเลย เออ คือไปเนาะ นู่น ฝั่งนู้นเลยครับ ติดล้อนู้นครับ ดำลงไม่ได้อีกครับ นี่มันติดท้ายอยู่ครับดำเลยลงไม่ได้ครับ งานเข้าท่านเปา เที่ยวเดียวเอง มันนั่งเลยครับฝั่งนี้ นะ มันลื่นไงครับ ก็ไม่ได้จมมากหรอกครับแต่ว่ามันลื่น ถ้ามันลื่นก็ไปไม่ได้เลยครับ รอ ความช่วยเหลือ เรียบร้อยอย่างเงี้ย <laughs> ท่านเปา เล่นอะไร หน้าเชิดเลย หน้าเชิดเลย ได้ล่ะ <laughs> อ๋อท่านี้เหรอ รอ รับความช่วยเหลือครับ อีกคันหนึ่งยังไม่มาเลยครับ งานนี้มีดึงกันครับ ท่านเปาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ดิ้นไม่ได้ โอ้ครับ หน้าเชิดเลย ทำแล้วครับข้างหลัง มันก็เลยดิ้นไม่ได้ โอ้ ดูข้างล่างสภาพข้างล่าง อย่างเงี้ยครับ ถูแต่ขี้ดินเลย มาแล้วรถไถมาแล้ว รถไถจะดึงได้ไหม มันนิดเดียว มันลื่นด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอรับความช่วยเหลือครับ ติดตามชม อี พี ต่อไปครับ